รีวิวการตั้งภาษานะครับ กดที่ตั้งค่านะครับ เสร็จไปหาคำว่า อ่าเดี๋ยวผมเซตเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ จะได้ดูกันง่ายๆนะครับ ระบบสำรองข้อมูลนะครับ ภาษา ขั้นสูง ครับนี่มันจะมีอยู่แค่นี้นะครับ ภาษานะครับ ตรงนี้มันจะมีให้เลือกว่าเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเราจะเพิ่มภาษานะครับ อ่าสมมุติเราเอาภาษา อันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสามภาษานะครับ ถ้าเราเลือกภาษาไทยนะครับ กดค้างนะครับ แล้วก็กดมาลงเนี้ยนะครับ เนี้ย แล้วก็จะมันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษอัตโนมัตินะครับ เราเราออกมานะครับ นะครับ อันนี้ก็ออกมาละ นะครับ นะนะครับ ก็ถ้าเราจะเซตค่าปกติกลับนะครับ ก็กดตั้งค่านะครับ แล้วก็มาที่ System นะครับ แล้วก็ไปที่ Language นะครับ แล้วก็ไปกดตัวภาษานะครับ แล้วก็เลือกภาษาไทยกดค้างนะครับ แล้วก็เลื่อนไปข้างบนนะครับ ตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ถ้าจะลบไอตัวภาษาหนึ่งนะครับ ก็กดที่ปุ่มข้างนอกแล้วก็นำออกครับ ก็มากดตรงนี้นะครับ ก็กด delete นะครับ นะครับ ปกติแล้วก็จะมีอยู่ประมาณสามภาษานี้ครับ ขอบคุณครับ